สวัสดีค่ะ เราจะมาทำ EP 14 ใบสั่งขาย เลือกที่ขีด3ขีดมุมซ้ายด้านบนค่ะ มาตรงเมนูขายนะคะ เลือกหัวข้อใบสั่งขายค่ะ กดบวกที่มุมขวาด้านบนค่ะ ทำการเปลี่ยนวันที่นะคะ เป็นวันที่ 17 เดือน 1 ปี 2024 กดตกลงค่ะ มาตรงใบเสนอราคาอ้างอิงนะคะ สามารถกดค้นหาที่ด้านหลังรายการได้เลยค่ะ เลือกใบเสนอราคาที่ยังไม่ได้ดำเนินการค่ะ เราจะมียอดชำระอยู่ที่ 7,205 บาทค่ะ ในที่นี้นะคะจะกำหนดเครดิตเทอมล่วงหน้าที่ 30 วันค่ะ จะไปตรงกับวันที่ 16 เดือน 2 ปี 2024 ค่ะ กดเครื่องหมายถูกตรงมุมขวาด้านบนค่ะ เท่านี้ก็จะเป็นการเสร็จสิ้น EP ที่ 14 ใบสั่งขายค่ะ ขอบคุณค่ะ